โอ้ยเข้าแถวกันสายหลายครับผมนี่
อืม
อันนี้หัวหน้าแถวนี่
โอ้ แม่นครับ คือตัวละเบา
เมียนนี่จากไงไปหาหน่อยนะ
มาเจอหมู่นี่ครับ
โอ้ย
ขาเป็นขาดอกมันดอกครับ
มันนี่ครับ เมียนครับ นี่แหละกำลังงามเลยครับโอ้ยพุ่น
ใส่
โอ้ยพุ่นโอ้ยเป็นแถวเลย
โอ้ ยพี่น้องครับผม
เฮ้ยพี่พี่
คุณคุณทางหมูคือแม่น
โอ้ยนี่เดี๋ยวตั้งสามลาบอยู่มันนี่
ป๊าด
อยู่ข้างปวกไงบ่นี่ดอกก็เลยไง
อืมครับ
นี่อืมนี่
เฮ้ย
จูมเพิ่น
เราไม่ดอกสีเลย
นี่นี่
พูด
อืม
มันออกมาทางผิด
อืม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนครับมาพอกับสองบ่าวในป่าอีกเช่นเคยครับมื้อนี้
ลุยป่าคือเก่าครับ
แมนครับผมมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเลาะหาเห็ดเผือกขาลายครับผม
ของแซ่บครับผม
แมนครับผม
ที่เด็ดเลยครับ
เอาไปก้อยก็ได้แกงก็ได้ครับผมแซ่บๆเลยครับ
คือจังก้อยงัวเนาะ
แมนครับผมยำกรุบๆครับบ่ออะไรอย่างพี่น้องมาพอแล้วครับผม
มา มา
ลุยกันต่อเลยครับนี่ดอกกำลังงามๆนะครับ
ออกน้ำหอมตะแบงด้วยครับผม
แมนก็คงกระย่อมครับพี่เด้
แม่นครับหนึ่งข้างเลยเนี่ย
แมนอยู่ข้างข้างเลย
ทางอีกก็มีครับผมอืมนี่แต่
กำลังดอกเป็นตะหักเลยครับโอ้โหลองเลย
ยังดอกหน่อยอยู่เนาะ
แมนครับ
กำลังงามเลยครับ
ครับ
นั่นบ่
นี่
นี่
อุ้ยเกี่ยวมาขเหยียบตัวนี้กำลังขึ้นมาบ่นี่
แม่นครับผม
พี่มาทางพี่ไป
ทดสอบ
สองสามดอกครับแต่มีแต่ดอกงามๆเลย
เฮ็ดนี่เอาไปก้อยไปแกงครับอู้แซ่บ
แมนครับ
ไผมักขมจักน้อยเนาะ
แมนอันนี้เฮ็ดชนิดนี่ขมบ่แห้งเด้อครับพี่เพื่อที่ขมอำลำเนาะภาษา ภาษาสบายมาขมอำลำมาสั่งครับ
ขมจืดๆครับผม
แมน
ขมบ่แห้งขมนิดเดียว
แมนครับผม
ประมาณ สองสามเปอร์เซ็นต์ ครับจากร้อยเปอร์เซ็นต์
แมนมันเอาไปใส่กับ เครื่องก้อยเนาะ
แม่น
เครื่องหลามสิอุ้ยแซ่บแห้งครับผม
กึบกึบกึบครับผม
กึบกึบครับ
มาเจอหมู่นี่ครับโอ้ยขาเป็นขาดอกมันดอกครับ
นี่ครับ นี่ครับ นี่แหละกำลังงามเลยครับ ดอกเป็นดอกขาเป็นขาครับนี่ อุ้ย พี่ดอกนึง
นั่งจะสูงงามเลยครับผม
อืม อุ้ยพุ่น
ใส่
โอ้ยพุ่นโอ้ยเป็นแถวเลย
โอ้ ยพี่น้องครับผม
อุ้ยพี่พี่
คุณพูดแล้วหมูแม่น
โอ้ยนี่ไหนไหนต่างสามลาบอยู่มันนี่
ป๊าด มีแต่ดอกใหญ่ๆครับ
พี่ดอกนี้ อืม
นี่ครับ
นี่
ป๊าด
ดูข้างปวกไงบ่นี่ดอกก็เลยไง
นี่ครับ
มึงไง อืม พี่พุ่นย่อไปเลย
มีแต่ดอกใหญ่งามครับ
อุ้ยพุ่นต่างสาบลาบอยู่ พี่น้องมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาพี่มาพี่มาพี่
ใส่ใส่
อย่าเบาแห้งพี่พี่ โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น อ๋อ
ขา
อย่าเบาแห้ง พี่น้องมา
นี่ไม่ถูก
อย่าปากแห้งนะพี่น้องนะ ไปไปนั่งเอาไปก่อน
พี่บอก
เฮ้ย ทั้งแม่ เดี๋ยวแห้ง โอ้ยเอาใส่ก่อน โอ้ยขาเพิ่ง ตรงนี้ยิง
โอ้โหมันแม่เอาไปยังไง
ดอกมาแล้ว เห็นแต่ดอกครับ
เห็นครับ
นี่บ่นี่บ่ ไปเข้าบ่ไป
มาครับในบ้านต้นอ้อมสิ โอ้ยหวานยางคำ มันยังจังเลยครับ
ครับเขามาหมองเดียว
ใส่ใส่
นี่เด้
นี่หัวมันบักกะปิ้นเลยครับผม
นี่ครับ นี่
โอ้ย
อุ้ย
ดอกใหญ่แห้งครับผม
แม่นครับ
หาอีกครับผม
ตรงกลมซองดีดี
ดอกมันใหญ่เป็นไดเนาะผม
ดอกใหญ่ก็มี
แม่นบ่
อู้บ่หันเพิ่นได้เห็ดปวกเต็มตา คนหมู่บ้านที่เขาพอกันก่อนเฮานี่ในบ้านในป่าบ้าน
อ๋อ
ดูล่ะ ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับแต่ดอกใหญ่เพิ่นก็มีอยู่
มันมีที่ไงครับ
แม่นบ่อื่นแฮ่งสิใหญ่โอ้ยไป
มันรู้จัก
ไส โอ้อีหยังล่ะนี่แม่ บ่หอยแทะเพิ่นเลยเนาะ
แม่นครับ ได้ล่ะ ดอกน้อยเนี่ยมันเห็น
บ่มีดอกใหญ่อยู่เด้
นั่นดินี่นี่นี่
อืมมันมีใส่อยู่เนาะ
นี่ดิ
เห็นหลายดอกอยู่เด้
เห็นได้ข้างหน้า อืม อืม มันแต่แสบตะหวานเนาะ
แม่นแต่เผอิญมันขม
ผม
<laughs> ขมแต่ก็ขมบ่แห้งครับนี่
แม่นครับ
ผู้ใดกินขมบ่ได้แต่แต่บ่าวต้นกินขมบ่ได้ยังกินได้อยู่ครับ
เห็นได้เปล่าไหม
ไส ได้ล่ะ
อืม
ตาดีเนาะ
อันบ้าดอกนี่
นี่ ส่วนดอกหนึ่งถึงไหมนั่น
สองดอกครับ
เอาตัวนี้
มันออกเป็นหุ่มเลยเนาะ
แม่น แต่ตรงแนมไม่ดีครับแนมยาก หมูนี่ก็หมูใหญ่เติบอยู่ พี่ดอกนึง
สองดอก
ไหน
ข้างกัน
อืม อีหยังเนาะมากินเนาะ บักหอยแท้เนาะ
นี่ครับ
ดอกนึงข้างใน
หอยทากจริง
อืมสองดอกเหมือนกัน
อยู่ได้สอง
ดอกน้อยๆสิละพอดีเลยบ่ต้องตัดเนาะ
นี่ครับ จุ่ม งูใหญ่แห้งครับ
แม่นครับ แต่นั่งดอกก็ใหญ่นั่งดอกก็น้อยเนาะ นี่สองดอก
ค่อยๆย่องครับผมขนาดว่าผมนั่งอย่างเงี้ยไม่เห็นครับ มุมไผมุมมันครับ
แม่น ต้องมีอีก
แม่นเดี๋ยวเข้าไปเอา
นี่เด็กดอกนึง
ข้าง
เห็นบ่
เห็นบ่
เปิดเอาพี่ก่อน
อู้เอาสุดขีดเลยครับผม
เงี้ย เงี้ยหน่อยสดๆนะ
อืมบานแล้วครับงามแห้ง
ทำนี่ตัวเก็บมวนนี่
แม่นครับ
นี่ เนี่ยซ้ำ
มืออื่น
สองดอกนี่
ซ้ำ
อืม อืม เก็บมันมือฮะ
นี่เหรอ มันมีคนมาแย่งนะ
เดี๋ยวถามหาเดี๋ยวเขาเจ้ากลับมา ที่บอก เพิ่นกำลังดอกน้อย มือนี่พอดี ดอกนี้มีน้ำปวก
ปวกใหญ่ครับ
ปวกแล้วนี่กัดเจ็บเจ็บเด้อ พี่
โอ้ย สบาย
<laughs> ปวดในคอ
อืม
เออนั่นนั่นปวก มานั่งสิละ อืมแม่
แห่งเปิดแห่งห่อเนาะ
แม่ อืมเหี่ยหน่อยปกปก นี่บาน
อุ้ยอุ้ยดอกมันใหญ่นี่
อุ้ยเปิดใบใหม่ขึ้นนะวะ
เป็นเคืองเลย
แมน ใบสะแบงคนใบใหญ่เนาะ ต้องเคลียร์เบิ่ง
แม่นครับ
เออ ปวกปวก ปวกกัดคอเออได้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 
เจ็บแห้งครับผม
เจ็บแห้งครับปวกไง อืมตีละ
เลือดเลยครับ
จนเลือดครับ นี่
เฮ้ย
จูมเพิ่น
เราไม่ดอกจูมเลย
นี่นี่
โอ้ย
อืม
มันออกมาทางผิด
อืม
อู้ขาเพิ่น
ขาเพิ่นตุปุอยู่ อืม เพิ่นออกย้ายมาทางใต้ครับ
นี่อยู่นี่ครับ
เข้าแถวกันสายหลายครับผมเนี่ย
อืม โอ้ย
อันนี้หัวหน้าแถวนี่
แม่นครับ คือตัวละเบา
เมียน จากไงไปหาหน่อยนะ
แม่นครับ
ห้าดอกครับ
ห้าดอกครับต่อแถวงามๆเลย
โอ้ย
โอ้ ขาใหญ่แห้งครับผม
เมียนครับ
ดูกันนี่
สองสามดอกของต้น หุ่นนี้ข้างหลังสองดอก
ไหน
สองสามสี่ห้า
อุ้ย
เฮ้ยพอมองเพิ่นแล้วบ้าน เดี๋ยวสิ
เสียเลยครับผม เอาแห้งครับ ดีปะ
เดี๋ยว
เห็นดิ
นี่ยังไม่ทันเบิดเลย มันดอกหนึ่ง เดี๋ยวอยู่ฝั่งไม้เห็นมั้ย
มามาอุ้ยสองดอกขึ้นสามดอก
พี่เอาดอกนี้ก่อน
ใส่
พี่ เดี๋ยวจะไปพุ่น สองดอกกันมั้ย
สองสามดอกสี่ดอก
ไหน
ห้าเดี๋ยวสี่ดอก นี่ดอกนึง นี่ดอกนึง อืม
กำลังงามๆเลยต้น
ใส่ไป
มีสั่งกระต้าครับ มีดอกหาดอกนะ อืม
อืม เห็นเหรอ พี่พี่ว่า เบิ่งของแสบไปก่อนเด้อครับผม
นี่ครับ นี่เชนี่นะแซ่บครับผม พี่น้องมีน้องบานถามหาว่าสันเนาะ
คุณคุณว่าข้างคุณคุณเห็นบ่
คุณบอก ดอกเดียวมันบอก
อืม
อืม ดอกนี้ไหม
สี่ห้าสิบคุณว่าเห็นดิ
เฮ้ยแม่นอยู่
พี่
ไหน
คุณคุณว่าข้างคุณคุณได้ดอกน้อย เห็นบ่
อ๋อนี่
แม่
โอ้ยดอกบัวหน่อยด้วยนี่ ดอกก็ต้องพอดี
ช่วงนี้สิฝนตกเนาะ
แม่นฝ่าห้องมาได้มั้ง
แม่นครับ
โอเคได้ครับ เดี๋ยวมันจะขาเพิ่น
อืม
อืม
แม่น
นะครับ
ขาใหญ่แห้งครับ
อืมจริง ที่ดอกนึง โอ้ยฝ่าคือห้องมาแล้วเนาะบัดนี้ <laughs> อู้ ใบไม้ใบเดียวปก
นี่ครับ ไม่ยังไง เป็นผมบังภูเขาบ่
แม่นครับ
เห็นบ่
ผม อืมผมจอขาครับ โอ้ฝุ่น
แค่นี้
<laughs> ฝุ่นอุ้ยแบบหลายเลยครับ อืมอย่าให้ปวกตัวนี้กัดเด้อ
กัดคน
กัดจนเลือด อุ้ยขอแล้ววะเดี๋ยวละ
เฮ้ย
ดอกนึงอยู่นี่
เฮ้ย
นี่เด้ อย่างเลยเห็ด อะไร
นี่บ่
อ๋อผมบ่เห็นนั่น
ตระกูลเดียวกันกับเห็ดเคียนเด้
แม่นแต่ว่ารสตัวนี้เพิ่นสิขมตัวนั้นเพิ่นสิหวานครับ
ตัวนั้นหวานตัวนั้นเนาะพี่น้องแยกบ่ถูกเลยว่ะ
อ่า ลมมาแล้ว ตกมาเลยสิได้เย็นครับ เห็นบ่ เนี่ยย่านปวกบ่
คุณได้ว่าเรานึง
นี่พี่ๆกันนี่ นี่ฟังผีข้างบ้านนี่หามา
แม่นครับ
ตรงนี้ไปพุ่นละ
ได้อีก
พุ่นเลยนี่
หัวเพิ่นดำๆอยู่ครับ
แม่ พี่โอ้ย
ตรงนี้อยู่นะ
เห็นอยู่ข้างทางเยอะมาก
มันไต่ใบใหม่
ไหน
เห็นบ่ ใบใหม่ใบใหม่
นี่นี่แหละนี่แหละ
เอา ฝนมาแล้วครับผมสองบ่าวก็ต้องฟ้าวออกจากป่าครับ
โอ้ย มาลือถือเท่าล่มมาว่าสันพี่น้องโอ้ย ตกมาตอนสิได้เย็นครับผมแต่กระยานเปียกคือกันครับ
แม่นครับผม
<laughs> โอ้ยมันมันครับผม เห็ดปวดในซี่หาดอกครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นเห็ดขาลายหมดเลยครับผม
แม่นครับถ้าฝนบ่ตกคือสิได้คูณตาเนาะ
แมนครับผม
สองบ่าวต้องฟ้าวออกไปเพราะว่าออกมาเลิกแห้งครับผม
แมนครับพูดตัวนี้ก็หนักเติบอยู่ครับนี่
ฟ้าฮ้อง แม่นครับ
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้สองบ่าวกับขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไปพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่เด้อครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอตุนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
แน่นนี้ฝนก็ครับบ้านนี้
ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่มาร่วมเดินทางกับสองบ่าว ตั้งแต่ เช้าจนฮอดยามนี้ครับผม
แม่นครับผม
ครับ
ไปครับ
ไปบ่าวภูมิสวัสดีครับ